สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหงจะมา แนะนำการทำปกเทเลอร์นะคะ จาก pattern ที่เราตัดสะโพก ที่เราตัดท่อนล่างเนี้ยออกแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะคะเราจะต่อ ตรงนี้ จะต่อเป็นย้วยวงกลมก็ได้นะคะ จะต่อเป็น A ก็ได้แล้วแต่เราจะดีไซน์เลยค่ะว่าท่อนล่างเราจะให้เป็นยังไงจะเป็นกระโปรงจีบรอบตัวก็ได้นะคะ เราก็นำชิ้นหน้าเนี่ยมา ทีนี้ตรงนี้ครูจะตัดแยกนะคะ ถ้าคนที่หน้าอกใหญ่มากๆเลยนะคะตรงนี้เก็บได้อีกนะคะ สามารถเก็บได้3ทีเลยนะคะถ้าหน้าอกใหญ่มากๆแต่ถ้าหน้าอก เล็กไซส์ S ไซส์ M เนี่ย เก็บแค่ทีเดียวก็พอค่ะ นะคะ เราก็แยกอย่างนี้ชิ้นนี้จะไม่ได้ใช้เลยนะ ตอนทำปกเนี่ยค่ะเราจะใช้ชิ้นหลังมาวาดคอ แล้วก็ชิ้นหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะมาทำปกนะคะจากกลางหน้านะคะ จากกลางหน้าเนี่ยเรายื่นกระดาษออกมา จากเส้นกลางหน้านะคะ เราแปะกระดาษออกมาค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือจุดต้นคอใช่ไหมที่เราสร้างอันนี้คือจุดคอนะคะ อันนี้คือไหล่เดี๋ยวเราจะตัดส่วนนี้ออกค่ะ นะคะ ทีนี้ เรามาเริ่มด้วยการหาคอกันค่ะ เราจะทำปก จากจุด คอหนึ่งนะคะจุดคอหนึ่งนะ หาความลึกก่อนค่ะว่าเราจะให้ลึกเท่าไหร่ นะคะ ความลึกเนี่ยเรากำหนดได้เลย ถ้าหญิงไทยปกติใส่ทั่วไปใส่ทำงานเนี่ยความลึกจะอยู่ที่7นิ้วนะคะ ระดับนี้จะ7นิ้วค่ะแต่ถ้าเราต้องการเซ็กซี่ เราดูจากยอดอกค่ะ นะคะความลึกเนี่ยจะลึกได้เท่าไหร่ก็ได้ดูจากยอดอกเลย จะให้เห็นร่องอกช่วงนี้ เราก็ลึกได้เลยค่ะลึกได้ถึง11นิ้วเลยค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เสื้อกล้ามไว้ข้างใน นะคะ ดังนั้นความลึกเนี่ยอยู่ที่เรากำหนดเลยมันปรับได้ไม่จำเป็นตายตัวว่าต้อง7นิ้วนะคะจะ7นิ้วก็ได้อยู่ที่เราจะให้ลึกยังไงให้ลึก ถึงเอวก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ลึกถึงเอวก็มาถึงนี่เลยก็ได้นะคะช่วงที่เขา ตรงนี้โป๊เนี่ยเขาจะมีเสื้อตัวในค่ะ นะ อยู่ที่เราดีไซน์เลยค่ะอันนี้ปกของเราจะเป็นเทเลอร์แล้วก็ติดกระดุมสองฝั่ง เขาจะใส่ทำงานครูก็จะทำแค่ลึก7นิ้วพอนะคะ จากคอ1เลื่อนไป3กระเบียดนะ ตรงนี้เราจะต้องสูงขึ้นไปค่ะ หากระดาษมาเสริมค่ะ ขอให้เป็นกระดาษพื้นเกลี้ยงๆค่ะ จากที่เราถอยไป3กระเบียดเนี่ยนะ เราตั้งเส้นหัวไหล่เนี่ยนะคะ ยาวออกไปค่ะ นะคะ แล้วเราต้องการเส้นพับปก1นิ้ว จุดนี้คือเส้นพับปกนะคะไม่ใช่จุดคอ1นะคะ เส้นนี้คือคอ1นะคะ ถอยมาก่อน3กระเบียด แล้วยื่นออกไป1นิ้วคือการยกปก เราจะยกเท่าไหร่ก็ได้ ปกเราจะให้ตั้งนิ้วหนึ่งหรือจะให้ลาบ3กระเบียดก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะทำยกนิ้วหนึ่งให้ดูก่อน นะ จากที่เรายกปก1นิ้วนะคะ เส้นยกปกเนี่ยค่ะความสูงของปกนะคะมาถึงคอลึก นะคะ อันนี้คือคอลึกนะคะอันนี้เส้นที่เราจะ ยกปกขึ้นไป ลากเป็นเส้นตรงนี้ค่ะ ลากยาวเลย เราจะได้แนวที่จะพับ ปกลงมาอย่างนี้ละ นะคะอันนี้คือแนว แล้วเราก็ต้องหา เส้นที่ขนานกับเส้นพับปกเนี่ยค่ะ วัดตรงนี้เรายกขึ้นไป1นิ้วใช่ไหมคะจากเส้นพับปกเราก็วัดมา1นิ้ว นะคะ เพื่อที่เราจะลากขึ้นไป หาคอหลังค่ะ นะ วัดมาระยะเท่ากัน ถ้าตรงนี้3กระเบียด วัดมาระยะเท่ากันถ้าตรงนี้เรายก3กระเบียดตรงนี้เราก็ต้องวัดกลับไป3กระเบียดนะคะแล้วก็ลากขึ้นไปเพื่อที่จะหาคอหลัง นะคะ คอหลัง เราก็จับชิ้นหลังมาค่ะ ที่เรามีอยู่นะคะจับให้ตรงกัน นะคะ ตรงกันนะคะ เส้นคอ6นะคะ ให้ตรงกัน ทำเครื่องหมายไว้ จุดคอหลังก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะให้ต่อเนื่องกันแล้วเราก็วาดโค้งเลยค่ะ วาดโค้ง ให้ต่ำกว่าปุ่มคอหลัง1 หุนหรือ2 หุนแล้วแต่เลยนะคะอยู่ที่เราจะต้องการความลึกเท่าไหร่ เราจะให้ลึกลงไปมากก็ได้เลยค่ะนะคะแต่ว่าดูให้อย่าให้ย้อยมากเกินไป นะมันจะไม่รับกันดูความลึกของคอหลังเนี่ยเราก็ต้องให้รับกันแต่ก็ไม่ตื้นนะคะอย่าสูงเกินปุ่มคอหลังนะคะ อย่า อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าจะมาทำแค่อย่างเงี้ย มันตื้นเกินไปอันนี้ผิดนะคะ มันจะตื้นเกินไป แล้วเราก็วัดว่าคอหลังเนี่ยเท่าไหร่ เราต้องการรู้ความยาวของคอหลังนะคะเราก็วัดคอหลัง4 นิ้ว นะคะ ดังนั้นเส้นตรงนี้เนี่ยจะต้องยาว4 นิ้ว จะต้องยาวเท่ากับคอหลังคือ4 นิ้วนะคะ นะคะ4 นิ้ว ตรงนี้คือคอหลังนะคะ แล้วก็วัดเอียงลงมา จากที่เราวัด4 นิ้วนะคะ เราวัดเอียงลงมานิ้วหนึ่ง นะคะ ลากใหม่ค่ะ ลากใหม่ แล้วเราก็วัดคอหลังใหม่ค่ะ4 นิ้ว เส้นคอหลังจะคือเส้นนี้ เส้นที่จะไปต่อกับคอข้างหลังนะคะ ความกว้างของปกเนี่ยเราวาดคร่าวๆไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแต่งให้เขาสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาวาดแนวปก วาดแนวปก ทำปก ยกขึ้นมา ปกนี้นะอันนี้คอหลังนะคะอันนี้ด้านหลังปกด้านหลังยกขึ้นมา3 นิ้วก่อนค่ะอันนี้เราวาดคร่าวๆก่อนนะคะขีดตรงไปเลยค่ะ นี้ เรามาหาความกว้างของช่วงนี้ก่อนค่ะเพราะเราจะใส่กระดุมสองฝั่งนะคะกว้างขนาดไหนกว้างขนาดไหนก็ต้องไม่เกิน ช่วงหน้าอกตรงนี้เขานะคะไม่งั้นมันจะล้าง นะคะ เราวัดมาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเขากว้าง3 นิ้วใช่ไหมคะ กว้างมากตรงนี้ถ้าเราจะเกย ที่เราจะเกยมาที่เราจะซ้อนกันนะคะเราก็ห้ามเกิน3 นิ้วนะคะ เราก็จะได้3 นิ้วหรือจะทำ2 นิ้ว 3ก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะก็อยู่ที่เราจะกำหนดเลยตรงนี้นะคะจะทำ2 นิ้วครึ่งก็ได้ นะคะ จะ2 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระดุม อย่างเงี้ยค่ะ จะเกยมากก็ได้จะเกยมากให้ถึง3 นิ้วก็ได้นะคะ หรือเราจะเกยจนถึงข้างล่างนี้เลยก็ได้ นะคะ ถ้าเราจะทำสุดถึงข้างล่างนี้เลย แล้วก็แนวปกก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนไปพลิกแพลงนะคะ มันจะไม่ตายตัว นะเพราะว่ายังไงเราก็ทำซิปหลังอยู่แล้วนะคะนี่ของครูเนี่ยจะทำเกยแค่2 นิ้ว 3นะคะ2 นิ้ว 3ครูก็ตัดตรงส่วนนี้ทิ้งออกไปก่อน ตัดไม่ต้องถึงแนวพับนะคะ เส้นนี้คือแนวพับปกนะคะอันนี้คือเส้นแนวพับปก ปกเขาก็จะพับมาอย่างนี้ เราขีดแล้วเราก็เนี่ยค่ะเอามือ ทำรอยข้างหลังนะคะให้เขาพับลงมา เราก็จะได้อย่างนี้ นะคะเราก็จะได้เส้นพับปกเนี่ยค่ะ เราก็มาขีดตรงนี้ ปกเนี่ยนะอยู่ที่เราจะดีไซน์ว่าจะทำสูงทำต่ำเท่าไหร่นะคะ แต่ของครูจะทำ โดยเริ่มจากจุดต้นคอหน้าก่อนนะคะใช้ไม้ฉากนะคะ วางให้ฉากกับเส้น เนี้ย เส้นคอขนานนะคะที่เราขนานกับเส้นพับปกนะคะ วางให้ฉากมาถึงนี่เลยนะคะ แล้วเราก็ลากไป นะคะ ลากไปอย่างนี้นะคะ ใช้เส้นนี้นะคะใช้เส้นนี้นะคะ เราก็ หาความ ยาวของปก เราจะยาวเท่าไหร่ล่ะ ครูจะทำยาว3 นิ้วครึ่งก่อนจากเส้นพับปกนะ ไม่ได้จากเส้นข้างในนะคะจากเส้นพับปก ตั้งขึ้นมา3 นิ้วครึ่ง ลากมาหาเส้นสาบเนี่ยค่ะ ลากมาก่อนอย่างนี้นะคะ ลากมาก่อนนะคะ ความลึกตรงนี้เนี่ย จากเส้นกลางหน้า วัด มาครึ่งนิ้วค่ะ จากเส้นกลางหน้าวัดมาออกมาครึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็ จะทำให้เป็นมุมฉากกับตรงนี้ก็ได้ แต่มันจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเล็กไปมันก็จะได้อีกทรงหนึ่งนะคะคือถ้าทำครูก็จะแนะนำเหมือนกับว่า ต้องการจะทำปกแนวไหนล่ะ จะทรงอย่างนี้ก็ได้ นะคะ หรือเราจะตั้งขึ้นไปอย่างนี้ ก็ได้นะคะ แต่ครูจะทำตั้งขึ้นไปอย่างนี้ ยกขึ้นไปค่ะ ขีดยกขึ้นไป เฉียงไปไหมเฉียงไปไหมเราก็พับมาดูค่ะ เฉียงไปไหม เราก็ดูมันจะเห็นรอย มันจะเห็นรอยเนี่ยลงมาข้างล่างนะคะ ทีนี้ ครู เปลี่ยนใหม่ อันนี้ปกที่1นะคะ อ่ะ ทีนี้ ปกเนี่ยมันวาดได้หลายแนวนะคะ ครูเปลี่ยนใหม่ จากเส้นต้นคอนะคะครูยกขึ้นมา1กระเบียด ยกขึ้นมา1กระเบียดนะ แล้วก็วาดขีดมาอย่างนี้ ขีดมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เท่าไหร่ล่ะ ตรงนี้2นิ้ว3คือมันไม่ตายตัวนะว่าตรงนี้จะเท่าไหร่ อยู่ที่เราจะเอียงอะค่ะเราจะเอียงเท่าไหร่ก็ได้ นะคะ ครูจะวาดมาอย่างนี้ แล้วก็ จาก เส้นปกบนเนี่ยค่ะที่เราวาดไว้เนี่ยค่ะ ครูจะไม่ได้ใช้เส้นของเขาเส้นเดิมนะคะครูจะแต่งมุมใหม่เนี่ยโดยที่ใช้มุมฉากเนี่ยค่ะ แล้วก็ วัดออกมาจากกลางหน้าเนี่ย3หุ่นตอนนี้วัด3หุ่นนะเมื่อกี้ครูปกทรงเมื่อกี้ครูวัดครึ่งนิ้วเห็นไหมมันจะไม่ตายตัวไง อยู่ที่เราจะทำลึกเท่าไหร่ก็ได้ แต่ครูต้องการตรงนี้ให้เป็นมุมฉากครูก็ตั้งมาอย่างนี้ค่ะ ครูก็จะได้ปกทรงนี้ เราก็พลิกมา พับตามแนวอะค่ะว่า เราพอใจไหมกับทรงนี้ ครูเริ่มพอใจละ ครูพอใจละ ทีนี้ ครูก็ขีดมาอย่างนี้นะคะ เส้นตรงนี้จะคงที่นะคะไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเส้นที่เราวาดปกเนี่ยจะเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะตรงนี้3หุ่นนะคะเราก็มาร์กเอาไว้นะคะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดต่อปกเวลาที่เราเย็บนะคะ เพราะวาดหลายเส้นมันจะเลอะไงแต่ว่าต้องการให้นักเรียนไปพลิกแพลงนะคะ ปกตรงนี้นะจะกว้างเท่าไหร่เนี่ยวัดจากเส้นพับปกเนี่ยค่ะ ว่าเราต้องการกว้างเท่าไหร่นะคะครูต้องการ3นิ้วกระเบียด นะจากตอนแรกครูวาด3นิ้วครึ่งใช่ไหมวาดทรงแรกแต่อันนี้ครูต้องการแค่3นิ้วกระเบียด ครูก็แต่งใหม่ค่ะ โดยที่ให้เขาโค้งนิดๆตรงนี้นะ ให้เขาโค้งนิดๆค่ะ แล้วก็ ตรงลงมาอย่างนี้นะคะ ตรงลงมา ตรงนี้ก็แต่งได้หลายทรง จะแต่งเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะคะ แต่งเข้ามาอย่างนี้ก็ได้จะเว้าเข้ามาก็ได้หรือจะอวบเข้าไปก็ได้ แล้วเราจะทำตรงนี้ให้เป็นมนก็ได้ นะคะอยู่ที่เราจะวาดเลยค่ะอยู่ที่เราจะไปพลิกแพลงนะคะไม่ตายตัวค่ะแต่เราจะต้องได้โครงของเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะตัดเส้นนี้ให้ดูก่อนว่าที่ครูวาดปกอันนี้มันพลิกมาแล้วมันสวยไหม ปกบนครูยังไม่ทำนะคะ ครูจะทำปกล่างให้ดูก่อนเนี่ยค่ะ ครูโค้งนิดเดียว โค้งนิดเดียว ตรงนี้เราตัดออกไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ตัดออกไปจะได้ไม่เกะกะ ต้องการให้นักเรียนไปพลิกแพลงเล่นได้หลายๆรูปแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันเดี้ยนะคะ พอเราตัดแล้วเนี่ยนะเรามาดูซิว่า ตรงนี้เส้นพับปกนะคะเราพับลงมาเนี่ยค่ะ พับมาขนาดนี้เนี่ยพอใจไหม เราพอใจไหม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเส้นที่ปกบนกับปกล่างจะชนกันเนี่ยค่ะ เราพอใจไหมแบบนี้ ดูยังไง จะหาอะไรมาลองให้ดูเนี่ยค่ะ ปกก็จะเป็นทรงนี้ นะเห็นไหมว่าความเรียวเนี่ยอยู่ที่เราวาด ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขนะคะจะกี่นิ้วกี่นิ้วเนี่ยไม่สำคัญหรอกค่ะอยู่ที่เราวาด แล้วมันก็ขึ้นกับสัดส่วนของคนใส่ไง ใช่ไหมปกตรงเนี้ย จะใหญ่หรือจะเล็ก มันก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงกว้างตรงนี้ นะคะว่าบ่าหน้าของเขาตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยจากกลางหน้าถึงบ่าหน้าเขาเนี่ย เขากว้างเท่าไหร่ เราควรจะทำใหญ่เท่าไหร่ เราจะทำปกทรงเล็กหรือจะทำปกทรงใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขนะคะ เนี่ยควรจะพลิกมาแล้วเนี่ย ไม่เกินครึ่งหนึ่ง ของส่วนที่เหลือนะคะ ก็ถ้าเราจะทำปกใหญ่ๆเราก็วาดมันดีเลยค่ะ นะได้ทุกรูปแบบ ทีนี้ตรงนี้ที่ครูพับเนี่ยพับเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราแบะปกมาขนาดนี้จะสวย นะ ครูก็จะ ใช้เส้นที่เราที่พับเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เป็นเส้นปกบน เป็นวิธีการหา ปกบน อย่างนี้นะคะ แล้ว เราจะมาหาจุดคอหลังนะคะ จุดคอหลังเนี่ย ที่เราหา ระยะคอหลัง4นิ้วนะคะ ตั้งมาค่ะ นำไม้ฉากมาแล้วก็ ขีดตรงเลยค่ะ ขีดตรงมาก่อนนะคะ ครูก็จะตัดออก ตัดปกออกก่อนนะคะ ตัดเส้นคอหลัง มาถึงเส้นปกหน้าเนี่ยค่ะตรงนี้จะต่อแล้วต่อหักมุม ถ้านักเรียนไม่อยากต่อหักมุม นักเรียนสามารถวาดเป็นเส้นโค้งอย่างนี้ได้นะคะ จากเส้นพับนะคะจากเส้นพับปกนะคะ วาดให้โค้งอย่างนี้ได้นะคะแล้วเวลาต่อตรงนี้ก็จะต่อเป็นเส้นโค้ง นะคะ แต่ต้องต่อให้เลยเส้นพับปกนะคะ เวลาพับมาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงที่เราโค้งเนี่ยมันจะได้ไม่มาอยู่ตรงนี้ไม่มาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะให้โชว์ก็ได้ ถ้าเราจะโค้งจากตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ นะพลิกแพลงได้เรื่อยๆนะคะแต่ทีนี้ครูต้อง ปกตรงนี้เขาต้องการให้เป็นทรงสูทครูก็จะทำเป็น ตัดมุมตรงนี้ค่ะครูไม่ทำโค้ง แต่จริงถ้าทำโค้งเนี่ยเย็บง่ายกว่า นะคะ